X เท่ากับ21หาร7เป็น3แล้วก็ x เท่ากับ3แล้วก็ อยากรู้ x บวก y เท่ากับ11แล้วก็ คำตอบ อยู่ อันนี้11สวัสดีนักเรียนทุกคน อันนี้ ถ้า AB เป็นคำตอบโอเคคน อันนี้ โอเคน่าสงสารนิดหน่อยเพราะว่าทำไมต้องพูด A และ B คำตอบเป็น x และ y โอเคแต่ไม่เป็นไรในคณิตเปลี่ยนชื่อได้ แต่ ทีนี้บอกว่า AB แต่ AB เป็นอะไรเป็น x และ y โอเค เราต้องรู้ x y เป็นเท่าไหร่เท่ากับอะไร ถ้าคุณไม่รู้เรื่องเหมือนผมคุณทำอะไร ทำแบบนี้ 9x บวก 7y เท่ากับ83และ 5x ลบ 11y เท่ากับ ลบ73ถ้าคุณไม่รู้ ทำแบบไหน โอ้ยอยากรู้ x ทีนี้ อันนี้แล้วก็ 7y อันนี้ไป ทีนี้ ก็เขียนอีก 9x เท่ากับ83ลบ 7y ใช่ไหม แล้วก็ หาร9ทั้งหมดหาร9ลบลบ แล้วก็ x เท่ากับ83ลบ 7y หาร9แล้วก็จะทำอะไรจะทำ x เราใส่นี่ใช่ไหมอันนี้ แล้วก็เราเขียนแบบนี้ กับ x แต่นักเรียนที่นี่เป็นปิดปิดปิด ได้เป็นทำได้แต่ของคณิตเป็นของขี้เกียจ ดูถ้าคุณทำมี 5x แล้วก็เขียนจะเขียน5คูณ x เป็น83ลบ 7y หาร9ลบ 11y เท่ากับลบ73ดูแบบนี้ต้องทำ5คูณ 83แล้วก็5คูณ7แล้วก็ทั้งหมดหาร9แล้วก็ลบ11เท่ากับลบ7มีเยอะ ทำไม่ได้จริงๆทำได้แต่ปวดหัว แล้วก็ต้องทำแบบไหน ต้องจำได้คนคณิตเป็นคนขี้เกียจ แล้วก็ต้องคิดคิดเฮ้ย ทำแบบไหน จำได้ไหมถ้าคุณมีอันนี้และมีอันนี้ อันนี้ลบอันนี้ได้ ลบอะไรลบแอปเปิลกับแอปเปิลลบส้มกับส้มลบอะไรก็ได้ โอเคเพราะว่าเป็น x x y y เล็กเล็กลบได้หรือบวกได้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องคิดอยากมีเล็กกว่าทำอะไร ถ้าคุณบวกที่นี่กับที่นี่ ที่นี่กับที่นี่ที่นี่กับที่นี่เห็นไหมที่นี่เป็นลบลบถ้าคุณบวก อันนี้ เวลาคุณบวกมีลบ เป็นลบ บวกลบเป็นลบแล้วก็ตาม 9x บวก 5x เท่ากับ10 14x แล้วก็ 7y บวกลบ 11y บวกลบเป็นลบ แล้วก็ 7ลบ11เป็นลบ 4y เท่ากับ83บวกลบ บวกลบเป็นลบแล้วก็83ลบ73เท่ากับ10เห็นไหมทีนี้เป็นเล็กๆและดูทุกสิ่งทุกอย่างเป็น14 4 10คุณทำอะไร ได้อะไร หารสองได้ถ้าคุณหารสองทั้งหมด หารสองหารสอง มีอะไร มี5ขอโทษครับ <laughs> มี7 x ลบ 2y เท่ากับ5เพราะว่า14หาร2 7 4หาร2 2 10หาร2 5โอเค แล้วก็ เรามี อันนี้อันนี้ โอเค อันนี้ ได้ เขาสนทำอะไร คุณอยาก ปกติถ้ามี สมมติว่ามีอันนี้เอาลบลบ x เอาลบลบ y แล้วก็ ถ้าสมมติว่ามี 7x ที่นี่มี 7x คุณทำที่นี่ลบที่นี่ได้แล้วก็ x ไปเลย แต่ ที่นี่ไม่เหมือนกันโอเคที่นี่ไม่เหมือนกันเหมือนกัน ต้องทำอะไร ถ้าคุณ ที่นี่ทั้งหมด คุณคูณ7แล้วก็ที่นี่ ทั้งหมดตั้งคูณ5มีอะไรทีนี้ คูณ7เป็น35ที่นี่คูณ5เป็น35ด้วยแล้วก็เวลาลบได้ x จะไปเลย โอเค ทีนี้เป็นเทคนิคสำหรับลบลบลบเร็วๆ ถ้ามี5 7คูณคูณเป็น35แล้วก็ ทีนี้คูณ7ทีนี้คูณ5แล้วก็ทั้งหมดเป็น35แต่ ต้องจำได้เวลาคูณ7คูณ7ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด ทีนี้คูณ5ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดโอเค เราจะทำ5นี่เรากำลังทำที่นี่ฮะ ที่นี่ทำอันนี้ 5x คูณ5คูณ7เป็น35x ลบ11คูณ7เป็น77y เท่ากับ โอเคทีนี้เป็น โอเคเป็นยากนิดหน่อยแต่เป็นเราทำเดียว73คูณ7เป็น ลบ511ใช่ไหมเพราะว่าเป็น บวก โอเค หรือใช้ calculator ได้ และ เราต้องทำ ที่นี่คูณ5เป็น 35x ลบ2คูณ5เป็น10 y เท่ากับ5คูณ5เป็น25โอเค ก็เห็นไหมนักเรียนเห็นต้นนี้ถ้าคุณลบที่นี่ที่นี่ลบที่นี่เป็นศูนย์แล้วก็ลบได้ โอเค แล้วก็ ถ้าเรา ลบที่นี่อันนี้ คืออะไร อันนี้เป็น 0x แล้วก็ไปเลย ลบ77ลบลบ10เป็นบวก ลบกับลบเป็นบวกใช่ไหม ก็เป็น1ลบ77ลบลบ10เป็นลบ77บวก10ก็เป็นลบ67 y เท่ากับ อันนี้เรามีลบ511ลบ25เท่ากับ5ลบ536โอเค ก็ลบลบไปเลย y เท่ากับ536หาร67ผมเข้าใจ ทำในสมองยากแต่ใช้ calculator ได้หรือ คุณเห็นนี่ไหม x และ y เป็นหน่วยเต็มโอเค แล้วก็ต้องคิด อันนี้ เป็นจำนวนเต็มด้วย แล้วก็คุณมี7และ6โอเค ถ้าคุณมี7คูณอะไรสำหรับ6คุณต้องรู้ที่นี่เป็นโป3โป4นะถ้าคุณทำ7คูณ8เป็น6เป็น56ใช่ไหมแล้วก็ถ้าคุณทำ67คูณ8คุณจะรู้ เป็น67คูณ8เป็น536แล้วก็ y เท่ากับ เขียนอันนี้ y เท่ากับ8ว้าแล้วก็ ตอนนี้เรารู้ y เท่ากับ8แล้วก็เขียนใน อะไรก็ได้ที่นี่เป็นง่ายกว่าทำไมเพราะว่าที่เป็น7คูณ11คูณที่เป็น2คูณแล้วก็ง่ายๆเขียน 7x ลบ2คูณ8 y เท่ากับ5 7x ลบ2คูณ8เป็น16 y เท่ากับ5ขอโทษ เพราะว่า y เป็น8แล้วเราทำแล้ว แล้วก็ 7x เท่ากับ5เราลบ16มานี้ แล้วก็ บวก 16 แล้วก็ 7x เท่ากับ 21 แล้วก็ x เท่ากับ 21 หาร 7 เป็น 3 แล้วก็ x เท่ากับ 3 แล้วก็ อยากรู้ x บวก y เท่ากับ 11 แล้วก็ คำตอบ อยู่ อันนี้ 11